REJURAN รีจูใจคือแห้ง กรานมากเหมือนแบบโดนต่อยทั้งหน้า I woke up like this 100เต็มร้อยเลยนะคะ สวยฉ่ำ Hi welcome back to meenamalist Channel นะคะ วันนี้นะคะ มีนาก็จะมารีวิวนะคะ สิ่งที่เป็นเทรนด์ตอนนี้ของการผิวใสผิวสวยนะคะ นั่นก็คือการฉีด REJURAN รีจูใจนะคะ ซึ่งมีนาก็ได้ไปฉีดมาแล้วเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว โดสแรกนะคะ ซึ่งต้องเกริ่นก่อนเลยว่า REJURAN นะคะก็คือ DNA จากปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งเมื่อฉีดไปเนี่ยก็จะไปกระตุ้นคอลลาเจนในผิวหนังของเรา แล้วทำให้เรามีผิวที่เป็น Glass skin แบบสาวเกาหลีเกาใจนะคะ แล้วเขาก็เคลมไว้ด้วยนะคะว่าถ้าฉีด REJURAN เนี่ย ผิวจะมีความอิ่มน้ำ ผิวใสอย่างกระจก แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะสำหรับคนรูขุมขนกว้าง และริ้วรอยตื้นก็จะหายไปนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ผิวเราก่อนฉีดเป็นแบบนี้คือแห้ง กรานมาก แต่ว่าตอนนี้หลังฉีดผิวก็ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่วันแรกที่ฉีดเลยว่าเป็นยังไง อันนี้คือหลังฉีดเสร็จ หน้าก็คือเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนแบบโดนต่อยทั้งหน้า และวันถัดไปนะคะหลังฉีดก็คือยังมีรอยแล้วก็มีตุ่ม แต่ว่าเราก็ออกจากบ้านแบบนี้แหละ ไม่แคร์ไม่สนใดๆ และวันที่ 3 นะคะ หน้าคือมันใสแต่ด้วยความที่มันยังมีรอยเข็มอะก็จะเป็นแดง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 และประมาณวันที่ 5 เนี่ย รอยทุกอย่างก็เริ่มหายไป และความใสก็คือตื่นมา I woke up like this แบบใส glow มีความคล้ายความคลึงที่จะเป็นสาวเกาหลีแล้ว และ 1 อาทิตย์นะคะ ก็จะได้หน้าประมาณนี้ ก็คือรู้สึกว่าผิวแบบมันชุ่มฉ่ำมากขึ้น เหมือนแบบผิวมีน้ำ และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์ 2 อาทิตย์ทุกคน ถามว่าหน้าใสแบบเกาหลีเกาใจ Glass skin เลยไหมก็ยังอันนี้คือไม่ได้ทาอะไรเลยนะ ทาแค่แบบสกินแคร์เฉยๆ ตรงนี้ก็จะเงารูขุมขนเล็กลงมาก วันนี้เพื่อนเพิ่งทักเองว่ารูขุมขนเล็กลง แต่มันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห จะไม่มีรูขุมขนเลยตั้งแต่โดสแรก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ส่วนตรงหน้าผากอะคือเราอะเป็นคนเป็นสิวหน้าผาก ซึ่งคุณหมอก็บอกเลยว่าแบบเนี่ยถ้าฉีดอะมันจะ active สิวหน้าผากนะ ซึ่งคุณหมอก็ไม่ได้ฉีดตรงเนี้ยให้เยอะ แต่ถามว่าพวกผดอะไรเงี้ยก็คือหายไปเยอะมาก เพราะปกติจะเป็นผดหนักมากตรงหน้าผาก เพราะด้วยร้อนด้วยอะไรด้วยผม ถ้าผมสกปรกก็เป็นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ความพึงพอใจก็คือให้100เต็มร้อยเลยนะคะ เพราะว่าดูดิ คือมันมีความ glow อะคือเดินไปไหนอะคือไม่ต้องแบบทา cushion หรือทารองพื้นแล้ว กันแดด blush ออกได้เลย เดี๋ยวนี้ เพราะว่าอะไร REJURAN มันดีต่อใจมากๆนะคะทุกคน ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าแบบโดสเดียวอะมันไม่พอ มันได้แค่ความแบบ glow ความอุ้มน้ำใดๆ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าพยายามฉีดทุก 3-4 อาทิตย์ แล้วก็ต้องใช้ประมาณ 3-4 โดส เพื่อจะเห็นว่าแบบรูขุมขนอะมันกระชับแล้วหน้าก็แบบ glass แบบ glass จริงๆ แบบสาวเกาหลี ซึ่งมีนาก็คือลงคอร์สไปเลยค่ะ เพราะว่าฉันก็อยากผิวดี เพราะรู้สึกว่าเวลาผิวดีอะ เวลาแต่งหน้าแต่งอะไรอะหรือว่าเดินไปไหนอะหน้ามันก็ใสตื่นมาก็รู้สึกว่าโอ้หน้าฉันฉ่ำสวยฉ่ำมาก มีคนถามว่าเจ็บไหมที่ฉีด ก็ต้องบอกว่าสำหรับเราอะเราเจ็บแบบทนได้ แต่ต้องบอกว่าใครที่เคยฉีดฟิลเลอร์ปากมา จะพูดเหมือนเราเลยว่ามันเจ็บแบบทนได้ เพราะมันไม่ได้เจ็บเท่าฉีดฟิลเลอร์ปาก ฟิลเลอร์ปากนี่คือที่สุดของที่สุดแหละ เจ็บจริงๆนะคะ แต่มันก็จะแสบๆตอนที่แบบยาเข้าไปแต่ว่าทนได้ เพื่อความสวย ฉันอยากสวยฉ่ำฉันก็ต้องทนได้นะคะ และการดูแลตัวเองนะคะ หลังฉีด REJURAN รีจูใจนะคะ ก็คืองดล้างหน้า 24 ชั่วโมง เพราะว่าอะไรทุกคน เธอฉีดฉีดฉีดไปอะถ้าน้ำมันสกปรกใดๆ ก็คือติดเชื้อหน้าแหกเลยนะคะ อะไรก็ไม่ช่วยทั้งนั้นหาหมออย่างเดียว เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าใครอยากจะล้างหน้าเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงแนะนำนะคะว่าให้ไปแบบใช้สำลีชุบน้ำเกลือ เพราะว่าปลอดภัยที่สุด แต่ทางที่ดีไม่ล้างดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้ำเกลือเราแบบสะอาดพอไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ 24 ชั่วโมงเองก็คืองดล้าง แล้วก็ค่อยมาล้างได้แบบปกติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามกินน้ำให้ได้ 2 ลิตรนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกเรากิน 2 ลิตร และใดๆก็คืองดของดอง คืองดพวกของดองส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพักก่อน1อาทิตย์ เพราะว่ามันจะทำให้ไปกระตุ้นการอักเสบนะคะของแผลแล้วมันจะหายช้านะทุกคน วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามใดๆเกี่ยวกับ REJURAN นะสามารถ DM มาใน IG ของเรา meenamalist นะคะ ขึ้นไว้ตรงนี้ แล้วก็หรือจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ จะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะคะ เพราะว่าศึกษามาเยอะมากเรื่อง REJURAN ชอบมาก รู้สึกว่าแบบเป็นการทำหน้าที่ชอบที่สุดแหละในแบบการทำหน้าทั้งหมด ที่เคยทำผ่านมาทั้งหมดนะทุกคน แล้วก็มั่นใจว่าต้องพยายามรอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 แน่นอนนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้โน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมารีวิวรีวิว หรือว่าจะมาบอกเล่า 90 เรื่องใดๆ ก็ติดตามนะคะ อย่าลืม subscribe like and share นะคะ ช่อง meenamalist Channel เหมือนเดิม ทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย subscribe ด้วยนะคะ